คุณพี่เป็นคนประเทศอะไรคะ
แทง
คุณพี่เป็นคนประเทศอะไรคะ คุณพี่คะ คุณพี่เป็นคนประเทศอะไรคะ Where you from คะ Where you from ว่า
คนนี้คนไทยอ้อเจอลิฟต์ค้างร้อง10 20 30และ40คนนี้คนไทยเอ้ยเรียกคนนั้นจานคนนี้จานแต่ว่างงเพราะไม่ได้เป็น10คนนี้คนไทยเอ้ยเพราะจะกินเบียร์อ้าวเฮ้ยน้ำแข็งหมดอากาศร้อนไหมเจ็บคนนี้คนไทยเอ้ยชอบ medium rare ชอบ rare แต่เอาจริงเขาก็ชอบกินดิบซอยจุเช็ดแค่ร้อนขนาดไหนก็ไม่รู้แต่ว่าพี่เขามีรถที่เปิดประทุนมันก็ต้องเปิดไปก่อนว่าเน้นเท่ออกกำลังกายแทบจะตายแคลอรี่นี่แทบกระจายแต่ว่าไปจดที่หมูกระทะกับบุฟเฟ่ช่วยด้วยคนจะเป็นลมไม่ต้องกลัวเพราะทุกคนมียาดมพกติดอยู่ในกระเป๋าเป้คนแปลกหน้าเรียกน้องหรือพี่แต่ร้านอาหารที่ดีคนต้นด้วยป้ากับเจ้ว่า10 20 30 40ไหว้ผีจีนผีไทยและผีดิบเจออริให้เรียกเพื่อนสนิทสีเสื้อมงคลต้องระวังสีผิดสีผิด10 20 30 4 Good morning afternoon sit down thank you teacher ระยองฮิเหนือเจ้าตะวันออกบอกเด้อแต่กทมพูดเวอร์คนนี้คนไทยอ๋อหมาจรจัดหรือหมาคนอื่นถ้าไม่รู้จักแน่นอนว่าชื่อโบคนนี้คนไทยอ๋อถามวันจันทร์นี่สีอะไรบอกเหลืองแล้วมาต่อได้ yellow คนนี้คนไทยอ๋อบัตร30ที่เขามีมหัศจรรย์รักษาได้ทุกโรคคนนี้คนไทยไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแต่ว่าลืมสลับเลขพี่เขาบอกปัดโทคำสร้อยกังกงกางเกงฟังพงฟังเพลงลาลงละเลงสุดจะครื้นเครงคำสร้อยเยอะมาลงมาแรงระวงระแวงมีฟงมีแฟนแค่เพื่อนกันเองแม่เซ็งเฮอฮั่นแน่เพื่อนบอกว่าจะถึงแปลว่ากูต้องรอเกอร์อย่ามาหลอกมึงยังไม่ออกกูไม่เซอร์ถามเพื่อนว่ากลับไงแม่งชี้ไป พ่อมารับด้วยเฮลิคอปเตอร์อ้อ10 20 30เอ้ยอ้าวจานนี้เข้มสงสัยต้องเติมข้าวกับทางม้าลายรถขับเฉียวฟ้าวแต่ว่าใส่พระดีไม่งั้นโดนชนเหล้าป้อม10 20 30เอ้ยชัวร์ส้มตำดีมันต้องมีผงนัวผีฝรั่งแม่งหาแต่ผีไทยน่ากลัวพี่ตำรวจตรวจแล้วเราไม่มีขายตัวนะ
10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40
หนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าเจอหลังเซเว่นคนไทยเรียกคนอื่นว่าตัวเองแต่เรียกตัวเองว่าเขาคนนี้คนไทยเดินเตะตู้ร้องโอ๊ยในขณะที่ฝรั่งร้องคนนี้คนไทยเห็นหนูวิ่งในร้านอาหารบอกร้านพี่มีมิกกี้เมาส์คนนี้คนไทย